สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ Mitsu IMP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับ
วันนี้เราจะพามาชมกับตัว Attrage นะคะ Active CVT สีขาวเลยค่ะ
ก็คันนี้นะครับเป็นสีขาวด้วยและเป็นโมเดลใหม่ล่าสุดด้วยนะครับราคาของรุ่นนี้สีนี้จะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นหกพัน บาทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ของเราแต่งครบเซตแบบนี้นะคะ ลูกค้ามีสิทธิ์ครอบครัวมิตซูด้วย เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีใช้รถมิตซูอยู่แล้วนะคะ
อ่านะครับก็ใช้เงินออกรถอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โห สี่หมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับข้างก็ต้องชิวๆแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็ผ่อนสบายๆเพียง หกพันห้าร้อยสี่สิบแปด บาทเป็นระยะเวลา เจ็ด ปี เพราะว่าได้ดอกเบี้ยต่ำสุด สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้ดอกเบี้ยแค่ สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด ปีด้วยนะครับโหส่งกันสบายๆไปเลยนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับมีการตกแต่งสวยตามสั่งให้เลยด้วยนะครับ
ใช่แล้ว จะแต่งสวยแบบไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะคะ สำหรับในรุ่น Attrage นะคะ Active CVT ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ เริ่มต้นเลยเนาะ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นกระจังหน้าสีดำมีคลิปสีเงินแบบนี้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเดิมเนี่ยจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนที่จะเป็นไฟสีส้มนะคะ เราก็ทำการเปลี่ยนนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี ให้เลยนะ พร้อมกับมีวงแหวนล้อมรอบเป็น แอล อี ดี สวยๆแบบนี้ แสงที่ออกไปก็จะเป็นสีฟ้าฟ้าแสงขาวนะคะ ก็จะสว่างมากขึ้น แล้วก็ทำให้รถเนี่ยดูสวยมากขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้เขาก็จะมีโครเมียมนะคะ ตัว C แบบนี้สวยงาม แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เลยนะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตรอบคันเราแถมให้นะ ก็จะมีหลายแบบให้เลือกมากมายเลย ทั้งยี่ห้อแล้วก็เวอร์ชันนะคะ อย่างคันนี้ลูกค้าก็เลือกรับเป็นไรเดอร์นั่นเองนะคะ ไรเดอร์เนี่ยด้านหน้าเขาก็จะมีเป็นตัวขนาดใหญ่ชิ้นงานขนาดใหญ่หน่อยนะคะ แล้วก็จะมีสีขาวของตัวรถนะ มีสีดำเป็นดำแบบดำเมทัลลิกดำเงานะคะ ทำให้ดูหรูหราพรีเมียม แล้วก็คลิปด้วยสีแดงแบบนี้ให้ดูสปอร์ต สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบสีคลิปแบบนี้ก็สามารถเอาออกได้เช่นกันนะคะ แล้วเขาก็จะมีไฟ daylight ให้นะคะ ก็จะเป็นยาวๆแบบนี้เลยนะคะ คือสวยงามมากๆนะคะ
สำหรับด้านข้างนะครับนี่เราจัดการเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับจากล้อเดิมที่เป็นล้อกระทะนะครับขนาด สิบสี่ นิ้วแบบมีฝาครอบ เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับก็มีแบบให้ลูกค้าเลือกเหมือนเดิมนะครับคันนี้ลูกค้าเลือกมาโหสไตล์แบบแข่งเลยนะออกมาเป็นเนี่ยสีแบบปัดเงาสีเงินนะครับข้างในเนี่ยตัดเป็นสีดำดำเงาเงาอยู่ด้วยนะ แล้วก็น็อตล้อนะน็อตล้อเป็นสีแดงตัดเข้าไปนะครับแล้วก็มีตัวครอบคาลิปเปอร์นะครับตัวนี้ให้เป็นสีแดงด้วยโหตัดไปในแบบแนวมาเป็นแบบแนวรถซิ่งเลยนะครับคันนี้ยางนะครับของรุ่นนี้ก็จะให้เป็นไซส์ขนาด หนึ่ง เก้า ห้า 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 อาร์ สิบห้า พร้อมใช้งานได้เลยนะครับสำหรับ Attrage ช่วงหลังนี่ไม่ต้องทำอะไรนะครับเดิมๆมานี่สามารถใช้งานได้เลยอยู่แล้วนะครับแล้วสำหรับกระจกมองข้างของรุ่นนี้นะครับถ้าเป็น Attrage Active ต้องบอกว่าตัวไฟเลี้ยวอ่ะมันจะย้ายมาอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับตัวนี้แต่ตรงนี้ก็ยังเป็นพับปรับไฟฟ้าได้เหมือนเดิมอยู่นะครับก็ใช้งานสะดวกสบายนะครับฟิล์มมีการติดตั้งให้รอบคันเรียบร้อยนะครับก็เลือกเปอร์เซ็นต์เลือกความเข้มเองได้เลยนะครับกันสาดเรียบร้อยติดให้ครบสี่บานทั้งคันนะครับแล้วก็ที่ติดเพิ่มก็ยังมีนี่ด้วยนะครับเบ้ามือจับอันนี้เป็นสีดำด้านด้วยนะครับเป็นสีดำด้านให้เลยก็จะตัดกันกับรถสีขาวนะครับทำให้รถออกดูเป็นขาวตัดดำนิดนึงนะครับแล้วก็นี่เลยด้านล่างนะครับก็จะมีตัวสเกิร์ตนะครับของไรเดอร์นั่นเองจะเป็นชิ้นยาวเต็มเลยนะครับมีทั้งสีขาวนะครับสีดำเงาตัดเส้นสีแดงนะครับ
และสำหรับท้ายรถนะคะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้ลูกค้าเลือกรับเป็นชุดแต่งของ Rider วี สอง ด้านท้ายก็จะเป็นทรงท่อเหลี่ยมใบไม้แบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีทั้งการตัดสีดำนะ มีคลิปแดงให้ดูสปอร์ตสวยงาม และของเราชุดแต่งแปลว่ามีสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็สปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ สปอยเลอร์หลังตัวนี้เป็นแบบทรงสปอร์ตแบบยกสูงนะคะ นี่ก็จะสวยงามชิ้นใหญ่แบบนี้เลย นอกจากนี้เนี่ยก็สามารถเลือกแบบแบบเป็นแบบตูดเป็ดหรือว่าเป็นแบบแนบเรียบได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วของเราค่ะก็จะมีการทำกล้องหลังให้ด้วยนะคะ นี่เลย เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังภาพจะขึ้นที่จอที่มากับตัวรถอัตโนมัติ สะดวกปลอดภัยพร้อมกับสเกลกะระยะให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้ง่ายมากนะคะ ส่วนด้านท้ายของเราไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลย เห็นชัดนะชัดเจนนะคะ แล้วก็ทำให้การขับขี่ปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ยังมีพื้นที่เก็บของด้านท้ายนะคะ สามารถเปิดจากข้างหลังหรือว่าเปิดจากข้างในรถก็ได้นะคะด้วยความจุนะคะทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรนะคะ ก็ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็สามารถวางของได้อย่างสบายเลยนะคะ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ฉุกเฉินให้ด้วยภายในข้างล่างนี้นะคะ ก็จะมีพวกน้ำยาปะยางนะคะ ปั๊มลมไฟฟ้านะ เหล็กประแจลากจูงขังทุกอย่างเลย แล้วก็ตัวแม่แรงเนี่ยก็จะอยู่ใต้เบาะข้างคนขับนะคะ นอกจากเซ็ตเบ้ามือนะคะ แปด ชิ้นรอบคันแล้วยังมีครอบฝาถังที่เป็นดำด้านเข้าเซ็ตกันให้ด้วยค่ะ
แล้วสำหรับภายในของรุ่นนี้นะครับเราก็ได้เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับจากเดิมที่เป็นเบาะผ้านะครับเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยทั้งคันเลยนะครับลูกค้าสามารถเลือกสีเลือกตะเข็บได้เองได้ด้วยคันนี้นะครับลูกค้าเลือกมาก็จะเป็นสีดำพื้นนะครับแล้วก็ตะเข็บได้เนี่ยเป็นสีแดงด้วยนะครับก็เปลี่ยนให้หมดไม่ว่าจะเบาะหน้าเบาะหลังนะครับที่เท้าแขนตรงนี้รวมถึงแผงด้านข้างประตูนะครับเปลี่ยนให้ครบทุกชิ้นกันไปเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้ยังให้มาเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้าด้วยนะครับทำให้มีมอเตอร์ในการช่วยหมุนพวงมาลัยนะครับเวลาขับ ถ้าสมมติจอดนิ่งๆนะหรือขับความเร็วไม่มาก ตัวนี้ใช้งานแบบเบามากๆเลยนะครับ แต่ถ้าความเร็วสูงนะ ตัวนี้จะหน่วงให้เองด้วย และรุ่นนี้นะครับก็จะมีระบบ traction control ด้วย เวลารถเสียสมดุล จะมีระบบช่วยปรับสมดุลรถให้เองด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงควบคุมการใช้งานต่างๆของหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ คันนี้ลูกค้าได้มีสั่งติดเพิ่มมาชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ก็คือตัวกล้องบันทึกหน้ารถนั่นเองนะครับ เราก็จัดการติดให้พร้อมใช้งานเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีจอเป็นจอทัชสกรีนมาให้นะครับ ก็สามารถเล่นได้เลยนะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะครับเนี่ยโทรศัพท์นะครับ เชื่อมต่อและจิ้มเล่นที่จอได้เลย และยังสามารถรองรับระบบ Apple CarPlay หรือ Android Auto ด้วยได้ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถเชื่อมกับกล้องมองหลังนะครับ ที่ติดด้านหลังด้วยนะเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลัง จะมีภาพขึ้นจอพร้อมสเกลถอยจอดให้เรียบร้อยเลย รุ่นนี้จะให้มาเป็นระบบแอร์แบบ manual นะ ก็ดูแลรักษาง่ายใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็รุ่นนี้แน่นอนนะครับ มาพร้อมเกียร์ ซี วี ที นะครับเนี่ยการเปลี่ยนเกียร์ก็จะไหลลื่นนุ่มนวลนะครับ รวมถึงการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เกียร์ก็จะมีตั้งแต่ P จอดนะ R ถอยหลังนะ N เกียร์ว่าง เดินหน้าจะมี สาม โหมดเลยนะ ไม่ว่าจะ D เดินหน้าปกตินะครับ ดี เอช เป็นโหมดสปอร์ตและเร่งแซง หรือเกียร์ L เกียร์ Low สำหรับขึ้นเขาลงเขานะครับ ก็สามารถใช้ได้ทุกสภาวะการขับขี่เลยนะครับ
และสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะคะ พื้นที่นั่งด้านหลังของ Attrage เนี่ยกว้างสบายมากๆเลยนะ นั่งได้สูงสุด สาม ที่นั่งเลยนะคะ แล้วก็มี belt ให้ครบทั้ง สาม ที่ด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยพื้นที่นะคะก็ยังเหลืออีกเยอะเลยนะ อย่างของโจเนี่ยค่ะจะสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรเลยนะคะ พื้นที่ขาพื้นที่ศีรษะก็ยังเหลือพื้นที่อย่างกว้างอยู่เลย แล้วก็มีนี่เลยค่ะ มีที่ตัวจับตัวโหนแบบนี้นะคะ ก็มีให้นะคะทั้ง สาม ที่นั่งเนาะยกเว้นฝั่งคนขับนะคะ ตรงกลางนี้นะคะ ถ้าไม่มีใครนั่งเนาะนั่งแค่สองคนนะคะ ก็จะเอาดึงลงมาเป็นที่วางแก้วที่พักแขนได้นะคะ และนอกจากนี้สำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็กๆนะคะ ก็จะมีด้านหลังเนี่ยสามารถติดตั้ง ไอโซฟิก นะคะ เชื่อมต่อกับเบาะเด็กได้เลยค่ะ
แล้วนอกจากออปชันที่สุดคุ้มแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าอัตราสิ้นเปลืองคันนี้นะครับ ได้สูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดสาม กิโลลิตรเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เพราะเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ สามสูบ เจ็ดสิบแปด แรงม้า เป็นเครื่อง อีโคคาร์แท้เลยค่ะ
ยิ่งจับคู่กับเกียร์ ซี วี ที นะครับ บอกเลยโอ้โหคันนี้อย่างประหยัดเลยนะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็รองรับน้ำมันได้อย่างหลากหลายนะคะ ทั้งแก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า และถึง อี ยี่สิบ ได้เลยนะคะ
โอ้โห แล้วก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะคันนี้นะครับยังได้พิเศษอีกอย่างด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ โปรโมชั่นพิเศษขนาดนี้ของแต่งเต็มขนาดนี้ส่วนลดครบถ้วนแล้วนะคะ ดอกเบี้ยก็ต่ำนะ ยังได้บัตรน้ำมันนะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทฟรีให้ทันทีเลยค่ะ
โอ้ยได้บัตรน้ำมันฟรีอีก หนึ่งหมื่น ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ การตกแต่งเฉยๆนะครับ ถือว่าได้มาคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับ ใครอยากได้บอกเลยต้องรีบจัดเลยนะครับคันนี้
ใช่แล้วและที่สำคัญคันนี้ลูกค้าก็ไม่ต้องมารับรถเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะพาน้องคันนี้กับตุ๊กตาน่ารักน่ารักแบบนี้ไปเซอร์ไพรส์ให้ลูกค้าถึงบ้านเลยค่ะ
อ่าวันนี้ไปส่งกันที่ไหนครับ
อันนี้ก็จะไปสระบุรีนั่นเองค่ะ
ไปสระบุรีกันเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราพาน้องสุดหล่อคันนี้นะครับพร้อมตุ๊กตาน้องหมีสุดน่ารักไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ